อยากให้ฝากขอบคุณ เอ่อบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงที่นำแมสมาบริมามอบให้วันนี้นะครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ จะมามอบแม็ก ทางชุมชนเราก็ขอขอบคุณนะคะ ที่นำอของป้องกันอันนี้มาให้กับชุมชนของกลุ่มนิเวศ ที่หมู่บ้าน เพราะหมู่บ้านนี้มันใหญ่มาก นะคะ ก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องประกาศช่วยเหลือกันทุกครั้งนะคะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับชุมชนนี้ครับท่าน
รู้สึกดีครับร่มรื่นได้เจอพวก คุณพี่พวกคุณอาคุณลุงดีใจครับที่ได้มา ครับ
วันนี้นี่นำมามอบให้กี่ชิ้นครับผม
หน้ากากผ้าจำนวน สองพันห้าร้อย ชิ้นครับ
แล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะมีการขยายวงไปทาง ชุมชนไหนเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อมีอยู่ตลอดครับเพราะตอนนี้เราก็ทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงก็ตั้งใจว่าเราจะ ทุกสัปดาห์เนี่ยโดย SKYMED NEWGEN เนี่ยแล้วก็จะหาพื้นที่ชุมชนที่มีอัตราเสี่ยงสูงที่โรคยังแพร่ระบาดอยู่ ก็จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับโดยการแจก หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อเป็นการ ป้องกัน ในชุมชนนะครับ
ในนามของ หมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกุ่มนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่วันนี้ท่านได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับเรานะครับจำนวน สอง สองพันห้าร้อย ชิ้นนะครับให้กับชุมชนเอื้ออาทรของเรานะครับก็ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนของเรานะครับก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่เห็นความสำคัญของชุมชนเราครับ
พอมาถึงที่ โครงการเพื่อนบ้านเอื้ออาทรของบึงกลุ่มเนี้ยแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับในความเป็นอยู่ของเขาหรือว่าบ้าน
อืม ก็ก็ได้ได้เห็นว่าที่นี่ก็มีห้องเยอะนะคะเป็นมีจำนวน ห้าพัน กว่าห้อง แล้วก็รวมทั้งมีประชากร สองหมื่น กว่าคน ก็ก็คิดว่ายินดีมากเลยที่ได้มามาในวันนี้นะคะ เพราะคิดว่าหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการ เพราะทราบว่าที่นี่คือขาดแคลนหน้ากากอนามัยอะค่ะ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาในวันนี้ค่ะค่ะ
อยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ที่กำลังตกอยู่ในภาวะสถานการณ์โควิดนี้นะครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ก็ระวังตัวระมัดระวังตัว แล้วก็ปฏิบัติ ตัวนะคะ ให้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 ระมัดระวังให้ดีอะค่ะ ก็เช่นว่าทุกคนก็ควรจะต้องสวมหน้ากากอนามัย รวมทั้งมีการล้างมือบ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงที่ชุมชนค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ก็อยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหน แล้วก็ถ้าเป็นก็คือก็คืออยากจะให้ฉีดวัคซีนกันทุกท่านนะคะค่ะ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยอะค่ะ